พวกหกล่องนภาเนี่ยเป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยอยากจะให้มันเนี่ยเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผมว่าไอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยที่มันจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush ได้เนี่ยคือมันต้องมาโผล่ในอนิเมะก่อนนะครับผมมาโชว์พลังในอนิเมะก่อนนะฮะอย่างเช่นพวกโรเจอร์หรือว่าหนวดขาวร่างหนุ่มเนี่ยหรือว่ายังกราฟร่างหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็โชว์พลังมาในอนิเมะแล้วนะครับผมส่วนพวกหกล่องนภาเนี่ยผมว่าก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะโชว์พลังแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ในอนิเมะเนี่ยพวกลูฟี่ก็เตรียมบุกโอนิกาชิมะกันแล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันมีอยู่สองตัวนะครับผมที่ได้โชว์พลังแล้วนะผมในอนิเมะนะฮะก็คือ X Drake ฮะแล้วก็เพจวันครับผม X Drake เนี่ยมันมาแล้วนะครับผมผมก็จะไม่นับมันแล้วนะครับผม แต่ผมมาดูที่เพจวันครับผมเพจวันเนี่ยได้โชว์ skill เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ไว้สู้กับตอนที่มันสู้กับซันจินะครับผมซึ่งก็โดนซันจิอัดไปสน่วมเลยนะครับผม <laughs> ทีนี้เนี่ยผมว่าถ้าไอ้หกล่องนภาตัวไหนที่มันกำลังจะเข้าเนี่ยผมว่าเพจวันเนี่ยเป็นหนึ่งตัวเลยที่มันต้องเข้ามาก่อนแน่นอนนะผมเพราะมันแบบโชว์พลังมาแล้วอะมีอ่าแปลงร่างให้เห็นอะไรแล้วในอนิเมะนะครับผมส่วนไอ้สี่ตัวที่เหลือเนี่ยคืออนิเมะยังไม่ถึงเลยนะครับผมแต่ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อพวกอุนติอะไรอุนติเพจวันหรือว่าอะไรเนี่ยจะได้ซัดกับลูฟี่ก่อนใช่ไหมฮะแสดงว่าไม่แน่นะฮะว่าเพจวันเนี่ยที่เขากักกันไว้เนี่ยก็อาจจะมาพร้อมกับอุนติเลยก็ได้นะฮะก็มาเป็นตู้ legend คู่อะไรสักอย่างนะฮะเป็นเพจวันกับอุนตินะครับผมแต่ผมว่าเนี่ยไอ้พวกหกล่องนภาเนี่ยแม่งน่าจะมาหลังจากฉลองครบรอบ สองจุดห้า ปีแน่นอนครับผมเพราะมันเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วฮะแล้วแจ็คคิงควีนนี่คือยังไม่มาเลยครับผมก็น่าจะมาหลังจากไคโดนะฮะซึ่งตอนจริงๆเราก็ยังไม่รู้นะว่า สองจุดห้า ปีเนี่ยไคโดมันจะมาจริงๆหรือเปล่านะฮะแต่โอนิกาชิมะมากันขนาดนี้แล้วก็น่าจะมากันแล้วครับผมไคโดน่าจะมาได้แล้วนะฮะผมว่าผมก็เลยว่าแบบเออพวกหกล่องนภาเนี่ยมันน่าจะมาหลังจาก สองจุดห้า ปีนะครับผมมาดูดเพชรพวกเรานะครับผมก่อนที่จะไปฉลองสามปีนะฮะก็น่าจะมาภายในสิ้นปีนี้ครับผมก็ตัวที่จะมาก่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นเพจวันกับอุนตินะครับผม และก็จากรูปภาพนะครับผมนิตยสารเกี่ยวกับอนิเมะวันพีซนะครับผมก็คือมีคน ประกาศผู้ให้เสียงพากย์พวกหกล่องนภากันครบแล้วนะครับผมก็น่าจะใกล้มากันแล้วนะก็ตามรูปเลยก็จะมีหลายตัวเลยครับผมมีทั้งอุนติมีทั้งฮูซูอะไรต่างๆนานานะฮะก็ใกล้จะมาเป็นอนิเมะแล้วนี่ก็แสดงว่าในเกมเนี่ยก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะฮะแต่ผมว่านั่นแหละฮะน่าจะมาหลังจาก สองจุดห้า ปีนะครับผมก็ถ้ามันจะพลิกล็อกจริงๆก็น่าจะมาเดือนหน้าแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าใช่นะเพราะว่านะแจ็คกับควีนก็ยังไม่มาเลยนะครับผมแล้วก็คิงอีกนะก็ก็ไม่ต้องมาลุ้นกันนะผมว่ามันจะมาวันไหนนะแต่เท่าที่ผมคิดนะก็น่าจะมาประมาณสิ้นปีนี้นะก็น่าจะมาประมาณสิ้นปีนี้แหละฮะผมไม่ก็ต้นปีหน้านะครับผมแต่ ทุกคนคิดว่ามันจะมากันครบทั้งหกตัวหรือเปล่าครับอ่ะตอนนี้มี X Drake มาตัวหนึ่งนะฮะเหลืออีกห้าตัวนะครับผม ทุกคนคิดว่ามันจะมากันครบหรือเปล่าฮะเพราะว่าอ่าพวกแบบไอ้สามขุนพลขนมหวานใช่ไหมฮะก็คือยังมาไม่ครบเลยมาแค่คาตาคุริเองนะฮะแล้วไอ้พวกสองตัวที่เหลือก็กลายเป็นเหรียญกันไปนะฮะก็ไม่แน่นะว่ามันอาจจะมาไม่ครบนะผมน่าจะเอามาแค่ตัวเด่นๆนะฮะตัวที่แบบออกแบบ skill ได้ง่ายๆอย่างอุนติเพจวันอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่ได้โชว์พลังอะไรมากเลยนะฮะก็น่าจะอีกนานเลยนะผมแต่ถ้าจะมาเนี่ยแน่นอนฮะว่าอุนติกับเพจวันเนี่ยคือมันแบบออกแบบได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ออกแบบตามมังงะเลยครับผม skill มันก็ไม่ได้ออกแบบยากอะไรขนาดนั้นนะผม ก็น่าจะเป็นสองตัวที่มาก่อนนะครับผมก็อีกสามตัวที่เหลือเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะผมว่าจะกลายเป็นเหรียญหรือว่าจะมาตามทีหลังนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผมก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม